กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 41 แล้วนะพี่ๆนะ ของนี่เลยค่ะพี่ นารีพระเครื่องนะคะนี่นะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะ 0638824958 นะคะ หรือ ID Line มาที่เบอร์ 0638824958 นะคะ ทางเรามีบริการเก็บฟรีปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่ๆคะน้องนี่ค่ะพี่ น้องเอาพระนี่ค่ะ พระประกวดพี่ มีพระประกวดให้พี่นะคะ เลือกหาเลือกชมนะพี่นะ วันนี้นะน้องให้ราคานี้เลยค่ะ500บาททุกรายการนะพี่นะ โอเค เรามาเริ่มกันที่องค์ที่1กันเลยนะพี่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่ๆนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่1ค่ะ นี่ค่ะพี่ องค์ที่1นี้นะคะ พระผงสุพรรณค่ะพี่นี่มาพร้อมใบประกาศอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม เช้าๆอย่างนี้นะพี่นะดูพระน้องนะ จิบกาแฟนะคะ ตามเช้านะคะ พี่บางคนนะคะนี่ ทำกิจวัตรประจำวันเสร็จแล้วนะ มาดูพระน้องได้เลยนะคะนี่ค่ะ องค์ละ500บาทนะพี่ทุกรายการนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ พระผงสุพรรณค่ะ พิมพ์หน้าแก่นะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่นะ พี่พระผงสุพรรณนะพี่นะ นี่มาพร้อมถุงซิปอย่างนี้เลย นี่นะ ตรงปกแน่นอนนะคะพี่นี่องค์เดียวกันนะพี่นะนี่ดู สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่องค์ละ500บาทนะพี่นะนี่เดี๋ยวน้องให้ดูเนื้อของพระ นี่นะ นี่นะคะ พี่ดูช้าๆชัดๆเลยนะ น้องจะไปแบบ นี่นะคะ วันนี้น้องมีพาพี่เลือกหาเลือกชมนะถึง13องค์เลยนะพี่นะ นี่นะพี่เห็นไหมคะ นี่ข้างหลังนี่เป็นมีรอยปั๊มมือนะคะภาพเก่าๆนะพี่ดูนะ พระประกวดนะพี่นะพระงานประกวดเลยนะนี่นะสวยๆเลยนะ500บาทค่ะพี่500บาทนะคะพี่พระผงสุพรรณนะคะ พิมพ์หน้าแก่นะพี่นะ ดูนะคะนี่คราบเก่าๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะพี่ มาค่ะ องค์ที่1นะคะพี่นะ พระผงสุพรรณนะ พิมพ์หน้าแก่นะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องสายด่วนสายตรงที่เบอร์ 0638824958 นะคะ องค์ถัดมาค่ะพี่นี่ค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จนะ สวยๆอย่างนี้เลยนะ พิมพ์ใหญ่นะคะพี่ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะ นี่ อย่างนี้เลยนะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่500บาทนะคะพี่นะ องค์ที่2นะคะ พระสมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่นะพี่นี่เนี่ยมวลสารพี่เห็นชัดนะนี่ดู ช้าๆชัดๆให้พี่ๆดูเลยนะ500บาทนะคะพี่ ราคาน่าจับจองมากเลยนะพี่นะ น้องไม่ได้มีมาบ่อยนะพี่พาประกวดงานประกวดสวยๆอย่างนี้นะคะ นี่นะพี่ นี่นะคะ สมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะพี่ ท่านไหนสนใจนี่นะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะ องค์ถัดมาค่ะพี่ นี่ค่ะ หลวงพ่อปานค่ะพี่ หลวงพ่อปานนะคะ เห็นไหม พิมพ์ทรงครุฑนะพี่นะดู สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ พิมพ์ทรงครุฑนะคะ ปี 2536นะคะ จังหวัดอยุธยานะพี่นะ เนื้อใบลานเก่านะพี่ นี่นะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑนะพี่ เนื้อใบลานเก่าเลยนะ สวยๆเห็นไหม มีแบบตะกรุดด้านหลังใช่ไหม อุด เป็นคราบอย่างเงี้ย สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ เห็นไหม คราบแบบเก่าเลย นี่ให้ดูภาพเทียบเลยนะคะ สวยๆอย่างนี้ เห็นไหมคะ นี่นะคะพี่ องค์ถัดมานะพี่นะ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะพี่ องค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะ สมเด็จเหมือนกันค่ะพี่ สมเด็จนี่ นี่นะคะ พระสมเด็จค่ะพี่ วัดระฆังนะ พิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะคะพี่ นี่ เห็นไหมคะพี่ นี่นะ นี่นะคะพี่ ความเก่านะพี่ ดูคราบขาวๆอย่างนี้เลยนะพี่ นี่นะพี่ สมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะพี่นะ 500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ องค์ถัดมาค่ะพี่ นี่ค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่ ปิดตาถักเชือกใช่ไหมคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะคะ นี่นะคะ เนื้อผงนะพี่ เนื้อผงคุกรักนะพี่นะ นี่นะพี่เห็นไหม นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ เห็นไหมคะ ปิดตาถักเครือกหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะ ช้าๆชัดๆเลยนะพี่ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่500บาทนะพี่นะ ทุกองค์เลยนะพี่วันนี้รายการพิเศษเลยนะพี่น้องไม่มีมาบ่อยนะใบประกาศอย่างนี้นะพี่นะ500ทุกรายการนะพี่นะ สนใจติดต่อสายด่วนสายตรงมาที่น้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะพี่นะ อันนี้นะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รุ่นถักเชือกปิดตาถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ค่ะ มาค่ะ องค์ถัดมาค่ะพี่นี่ค่ะ องค์ถัดมานี่ค่ะพี่สวยๆเลยนี่ องค์ถัดมานี่ ตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดนะคะ ตะกรุดนะคะนี่ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันค่ะนี่หลวงปู่เอี่ยมมาตะกรุดอีกนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ นี่นะคะ เก่าๆเลยนะพี่ดูครับคราบสนิมคราบเขอะ นี่นะพี่นะปีนี้นะตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะเครื่องรางตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่นะพี่ เห็นไหม สร้างปี2536นะคะถึง2569นะคะนี่ไม่ทราบเลยว่ายังไงนี่นะคะพี่ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นี่คราบแบบ ดำๆอย่างนี้เลยนะพี่ ความเก่านะพี่นะ นี่นะพี่500 บาททุกรายการนะคะพี่ นี่นะคะตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะองค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะ การไหลอย่างนี้เลย อันนี้นะคะ หลวงปู่สุดค่ะหลวงปู่สุดนะคะ นี่นะคะพี่หลวงปู่สุดนะ เห็นไหมคะพี่500 บาทเหมือนกันนะพี่ ได้กรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะหลวงปู่สุดปี2520นะคะพี่ นี่นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะนี่หลวงปู่สุดนะพี่นะนี่สวยๆอย่างนี้นะเนื้ออาปาก้านะพี่นะเห็นไหม เงาเงาอย่างนี้เลยนะพี่นี่มีตาประทับแบบ ตาวัดหรือตาอะไรเนี่ยตอกโค้ดอยู่ตรง นี้ด้วยนะพี่นะจีวรเนี่ยเห็นไหมพี่เห็นไหมคะสวยๆเลยนะ500 บาทค่ะพี่ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจนี่เห็นยันชัดๆของท่านนะคะ องค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็หลวงปู่สุดเหมือนกันค่ะพี่หลวงปู่สุดนะนี่ปีเดียวกันเลยนะพี่นะมาคู่เลยเนี่ยน้องได้มาคู่เลยองค์สององค์เนี้ย นี่นะคะหลวงปู่สุดนะนี่นะคะอะไรสวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะวัดกาหลงค่ะเนี่ยหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะคะ นี่นะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะติดต่อน้องมาได้เลยนะองค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะ หลวงพ่อกลั่นค่ะพี่ หลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ นี่ อันนี้นะคะแดงลงดำนะพี่นะและแดงลงดำนะพี่นะกระไหลนะโหดูกรอบพระนี่ครับ แค่กรอบก็คุ้มแล้วพี่นี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะ
กรอบจิวเวลรี่
นี่นะคะพี่ หลวงพ่อกลั่นนะพี่นะกรอบแค่กรอบก็คุ้มเลยนะ500บาทนะพี่นะพร้อมห้อยคอเลยนะนี่นะพี่ เห็นไหมคะ นี่นะกรอบจิวเวลรี่สวยๆอย่างนี้นะพี่นะเนี่ยโอ้โห นี่นะคะ อันนี้นะคะเหรียญแดงลงดำนะพี่นะนี่นะ500บาทเหมือนกันนะคะพี่500บาทเหมือนกันนะ นี่นะคะปีที่สร้างนะคะนี่2469นะคะพี่2469นะเห็นไหมคะพี่ องค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะน้องก็มาคู่เหมือนเดิมแล้วค่ะนี่ อันนี้แบบ กระไหลทองเลยพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะพี่ ปีพศเดียวกันเลยเห็นไหมคะ2469นะพี่ เหรียญนี้เขาเกือบ100ปีแล้วเหมือนกันนะคะนี่ปีเดียวนะคะ99เลขสวย99ปีพอดีนะพี่นะ นี่นะพี่ หลวงพ่อกลั่นนะพี่นะหลวงพ่อกลั่นนะปี2469นะคะพี่ นี่นะคะ500บาทเช่นเดียวกันค่ะพี่โหแค่แบบแค่กรอบนี่ก็น้องว่าคุ้มแล้วแบบได้องค์นี้ไปนี่พร้อมห้อยคอพี่เลยนะคะแบบเด่นสง่าแน่ๆเลยองค์เนี้ยองค์ถัดมาค่ะพี่นี่ค่ะ หลวงพ่อฉุยค่ะพี่หลวงพ่อฉุยนะคะ ปี2464นะคะอันนี้แบบ100ปีละ100ปีอัพนะคะองค์นี้นะพี่นะ
2469
ปี2465นะคะ65เลยรวม100ปีแน่นอนค่ะ103ปีแล้วเหรียญนี้นะคะอยู่นะคะการไหลทองสวยๆอย่างนี้นะแล้วดูเลี่ยมกรอบนะพี่ก็ อันนี้ก็พร้อมห้อยคอเลยพี่ได้ไปนี้พร้อมห้อยคอนะคะแบบ เด่นแน่นอนเลยพี่สง่ามาเลยนะคะองค์นี้นะพี่นะ หลวงปู่ฉุยนะพี่ เห็นหน้าท่านนะคะชมชัดชัดเจนนะพี่นะ สีทองอร่ามตามากเลยพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะ500บาทเช่นเดียวกันค่ะ องค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะวันนี้น้องแบบเล่นของสวยๆให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมกันเลยนะแบบ กรอบแบบสวยๆเลยนะพี่องค์ละ500บาทนะคะหลวงปู่แพ้วนะคะแผ่วแพ้วนะคะนี่นะคะพี่ เห็นไหมมีตาประทับวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นะคะพี่ นี่ก็2547นะพี่อันนี้ก็รวม20ปีเหมือนกันนะพี่นะดู นี่นะคะพี่ โอ้โห สวยๆอย่างนี้เลยนะวัดกำแพงแสนนะพี่นะพี่ท่านไหนเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านนะคะนี่นะคะ รับท่านไปแบบบูชาขึ้นหิ้งหรือมาขึ้นคอได้เลยนะพี่นะอันนี้นี่พร้อมห้อยคอแน่นอนนะพี่นะ500บาทนะพี่นะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะองค์ถัดมาค่ะวันนี้องค์สุดท้ายของวันค่ะหลวงพ่อรวยค่ะพี่ หลวงพ่อรวยนะคะนี่นะคะ วัดตะโกนะคะจังหวัดอยุธยานะพี่นะ หลวงพ่อรวยนะคะนี่นะ กระไหลทองอย่างนี้สวยๆอย่างนี้นะใส่ไปไหนโดดเด่นแน่นอนนะพี่แบบ เป็นสง่าราศีแก่พี่เลยนะคะนี่ดูหลวงพ่อรวยนะพี่ เห็นไหม สวยๆอย่างนี้นะยันชัดๆคมๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ นี่นะพี่ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อสายด่วนสายตรงให้น้องได้เลยนะคะวันนี้นะคะมีให้พี่ๆหาถึง13องค์จุใจเลยนะพี่นะ นี่นะน้องขอฝากช่องหน่อยแล้วกันเผื่อพี่ๆท่านไหนแบบดูถึงท้ายคลิปของน้องนะนี่นะคะ063882นะคะ4958นะคะนี่นะคะพี่ๆท่านไหนนะคะดูถึงท้ายคลิปน้องนั้นแบบ FC น้องตัวยงเลยนะคะเนี่ยวันนี้นะคะน้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ